สวัสดีครับ วันนี้ ผมก็ อยากมาบอก ถึงสายพันธุ์ไก่ที่มีอยู่ในบ้านในตอนนี้นะครับ เริ่มจากตัวไหนก่อนดีเนี่ย ไอ้ดำนี่ก่อนก็ได้เนี่ย ตัวดำนี้พ่อเขาชื่อขาวทรายนะครับ ขาวทราย ค่าตัว500,000ไม่ขาย แม่เป็นหักมดตะนอยนะครับ นี่ ก่อยงอนเชิง ส่วนเจ้าตัวเยียตัวนี้ เห็นไหมครับ ตัวนี้สวยมากเลย ตัวนี้น่าจะประมาณสุดมาประมาณ25 26ได้ ตัวนี้คือ หลานแดงหล่อมหานครนะครับตัวนี้ หลานแดงหล่อมหานคร ผมเห็นตอนเด็กๆเตะดูแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นพวกเอี้ยวตีเจ็บๆแล้วก็แม่นๆนะครับยกมานี่คือโดนอย่างเดียว นี่ แม่ไก่ตัวนี้ก็ ที่เดินมาเนี่ยครับ ดำๆนี่แม่ไก่ตัวนี้ก็ เป็นสายส.มีสุวรรณนะเห็นกิฟทองกันเปล่า นี่กิฟทอง ส่วนเจ้าขาวนี่ เป็นหลานของขาวโบ๊ะนะครับ ชุดพี่นี่ชนะเงินหมื่นมาแล้วนะครับเจ้าขาวตัวนี้ นี่อันนี้ไฮไลท์ สีส้ม เทาทอง ไก่7 เดือน หางตรงนี้นะครับหางเนี่ย หางนี่คือจริงๆยาวนะครับยาวถึงตรงนี้เลยแต่ว่า ตอนนั้นขังไว้กับแม่ไก่แล้วก็โดนกินครับขนคอก็โดนกิน ขนหางก็โดนกินนะครับ เจ้าตัวนี้ พ่อเขาชื่อเจ้าด่วนเป๋นะครับ ค่าตัว600,000 บาท ตัวนี้เหมือนพ่อมากครับ ตัวนี้เห็นแข้งแล้วเหมือนกันว่าแข้งนี่ร้ายจัด ร้ายมากยก10คือโดน10ไม่ได้โม้นะครับ <laughs> อันนี้เห็นแล้ว ถึงกล้าพูด ยก10โดน10นี่ ไก่7 เดือนครับช้ำรออายุไปก่อน เจ้าด่วนเป๋ค่าตัว600,000 บาท มีอะไรเนี่ย แม่ไก่ตัวเหลืองๆนี้ก็เป็น เหล่าโกเซมครับ คู่เกิดแม่เป็นมะล่อชนะ 400,000 440,000มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ตัวนี้ก็กิฟทองเหมือนกันนะ นี่ตัวนี้ก็ไฮไลท์ ตัวนี้เป็นคู่เกิดตัวขาวๆเมื่อกี้นะครับ เป็น หลานขาวโบ๊ะ หลานขาวโบ๊ะ ส่วนสายของแม่นี่ สายของแม่ พ่อของแม่ตัวนี้เป็นเจ้าสไนเปอร์พาเจริญนะครับ ชนะเงินแสนประมาณ110,000มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ออกมาเป็นเจ้าตัวนี้กับตัวขาวเมื่อกี้นะ ตัวนี้ก็ร้ายมาก ร้ายมาก ผมเห็นแข้งละ โยนแข้งหน้าตลอด แล้วก็ลูกหยิกนี่คือ ตีเงินหมื่นสบายนะครับตัวนี้ ใครชอบทักได้นะครับ แบ่งทุกตัว นี่พี่น้องกันนะ พวกนี้เป็น แม่เป็นเยียมูเสือดำนะครับ พวกนี้ สามีสุวรรณ พ่อเป็นเสือดำ นี่แม่เดียวกัน แต่คนละพ่อกับพวกเมื่อกี้ อันนี้ก็แม่ไก่ไฮไลท์เหมือนกัน สวยไหมครับ ตัวนี้ลูกเจ้าแสนชัยนะครับ ชนะศาล ไม่ใช่ชนะดิ เสมอ330,000นะครับ แม่เป็น แดงไฟบินลาดิน 330,000ตัวที่กกไข่อยู่นี่เป็น สามีสุวรรณเหมือนกันนะครับ จิ๊บทอง เห็นไหมครับ พวกนี้อยู่ตัวละ1,500นะครับ ถ้าแคลตัวนี้คือ เดี๋ยวถ้า ลูกไก่ฟักออกมานี่คือเดี๋ยวผม จับแบ่งให้ก็ได้ครับ ตัวนี้เด็ดมาก เด็ดมากตัวนี้ ไหนเนี่ย วันนี้น่าจะหมดแล้วนะครับ มีไม่ค่อยเยอะ ไม่ค่อยเยอะ ตัวแม่ไก่ตัวเมื่อกี้กับตัวนี้นี่ ตัวนี้แล้วก็ตัวแม่ไก่ดำๆที่กกไข่ แล้วก็เจ้าหลานแดงหล่อเนี่ยครับ จริงๆซื้อมาเป็นชุดผสมครับ แต่ว่า ยังไม่ทันได้ผสมเลย ตัวนั้นไปผสมตัวอื่นไปก่อน ดูไฮไลท์อีกทีหนึ่งครับ ไอ้ไก่หนุ่ม สวยไหมครับ ตัวนี้พ่อเป็นสาเทพ เป็นม้าล่อยาวชนะเงิน 2,200 แล้วก็ 4,400 นะครับ 2 ไฟต์พ่อเขานะครับ แม่เป็น แม่เดียวกับพวกนี้ครับ เยียมูสลัม ส่วนตัวเมียฝั่งโน้นคือ ลูกจันเจ้านะครับ ดังเฉพาะแถวนี้ครับบางคนอาจจะไม่รู้จัก แต่ว่าตัวนู้นคือ VIP มากนะครับเด็ดมาก ยกมานี่แม่ไก่โดนหักไปแล้วไม่รู้กี่ตัวนะครับตัวนี้ ตอนนี้จริงๆไม่ได้แบ่งแต่ว่าถ้าใครราคาถึงผมก็แบ่งนะครับ จบที่ 2,500 นะครับใครถึงผมแบ่งนะครับแม่ตัวนี้ หมดแล้วมั้ง ตัวนี้ก็อีกเดือน2เดือนได้เล่นครับ